แบบไม่ใช่ผู้บริโภคนี่นะต่เป็นเพลงแห่งปีนะคะแบบว้าวสร้อม่คนาพร้อมนะคะทุกท่านต้องเรยเร่องทั้งหมนเลเยกอเรียมเรียยังไม่ไม่เคยเห็น่าตั้งกล้องเยอะขนาดนี้มาก่อนว้าววคุณเปอะเลยชูเลยลูกชูลูย สี่ชุดเหมาะกับรางวัลมากเลยค่ะอันนี้น่ารักน่ารักเย้ขอบคุณนะคะไปค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณเซฟขอแสดงความยินดีับคุณชาเอเพงแห่งปีเปไงบ้างคะเรารู้สึกขอบคุณรู้สึกขอบคุณที่มีเพลงเพลงนี้อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเพลงเพลงนี้มันก็ทําให้เราได้ แบบเดินทางไปไกลมากแล้วก็แบบทำให้หลายๆคนได้รู้จักเราอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณคุณวันเสารที่แบบว่าช่วยแบบสนับสนุนตั้งแต่ ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็มีหน้าที่ก็คือการสแปมคนอื่นด้วยเพลงนี้นครับผมตั้งแต่มันปล่อยใหม่ๆก็คือขอบคุณทุกคนที่ช่วยเชียร์แล้วก็ช่วยแบบว่าชวแบบาชร์เพลงนี้กันแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนครับผม ừ, บจอเป็น,ปนรางวัลที่2องบนเวทีไนเดนครับผมใช่เพราะปีที่แล้วก็คือ best new uh, best artist of the year เป็นไงบ้างสงปีติดคุณพระรางวัลเวทีนี้เป็นเกียรติมากแล้วก็คือจริงๆรางวัลเนี้ยเราเราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละว่าแบบเหมือนแบบ ศิลปินแบบเจ๋งๆเ,เ,เขาได้กันอะไรเงี้ยไม่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้ได้เนี่ยมาแบบไวที่บ้านแล้วก็ปีที่แล้วด้วยแล้วก็ปีนี้ด้วยมันเรียกว่าเป็นการการันตีเลยไหมคะว่าถ้าเป็นศิลปินที่มีเพลงดังอะไรเงี้ยครับมันมันความสำเร็จได้ไหมคะผมว่านะความสําเร็จของของ,ของการเป็นศิลปินก็คือนั่นแหละคือการที่ปล่อยเพลงไปแล้วเพลงเนี้ยมันไปทํางานหรือว่าเพลงมันไปทํางานเป็นความรู้สึกของคนอะ่ะมันทำให้คนรู้สึกอะไรบางอย่างเป็นเพื่อนเขาเป็นคนที่แบบ เวลาเขาฟังเรารู้สึกว่าเออดีขึ้นกว่าจากเศร้าๆก็เศร้ากว่าเดิมเลยไงก็ก็รู้สึกว่านั้นก็เป็นหน้าที่เราแล้วนั่นคือความสักเซสของมันแล้วรางวัลคือผลกําไรผลโบนัสที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราทํางานที่เรารู้สึกว่ามันอยากให้มันเป็นแบบนั้นเราสักเซสในตรงนั้นแล้วนี่คือโบนัสของมันมันมีผลดีว่า มีผลต่อการใช้ชีวิตการเป็นนักปิ๊นต้องไหเป็นกังวังใจให้เราอะไรหมอมีมีผลต่อการใช้ชีวิตเลยทีเดียวเป็นกังัลใจไงอ๋อก็คือแบบที่มีผลนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเราก็จะไม่มีมือขวาเพราะเราต้องถือไว้ตลอดเวลาใช้มือซ้ายกินข้าวอันนี้จะมีผลต่อการใช้ชีวิตนิดนึงใช่ใช่ใช่ขอบคุณค่าของมันนะคขอบคุณค่าของมันจริงๆผมพยายามไม่ให้มันมาแบบกวนในเรื่องของ หัวใจมากเราดีใจในตอนที่เราได้เรารู้สึกขอบคุณมากมากแต่ว่าอย่าให้มันมากวนเรื่องว่าเราจะทํายังไงดีให้ปีหน้าเราได้รางวัลอีกได้หรอฮะเพราะว่าจริงสิ่งนั้นสําคัญที่สุดคือไม่เซทของการได้รับรางวัลมากกว่าว่าเราได้รับมันเราดีใจกับมันขอบคุณมันขอบคุณแฟนคลับกูคุณที่ทําให้รารางวัลแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องมาโฟกัสแค่เรื่องผลงาน <ๆ S 1> ของเรามากกว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคนอื่นในการตัดสินว่าเราควรจะได้รับรางวัลหรือเปล่าแต่สําหรับตัวเราแล้วเรา ได้รับรางวัลหรือไม่ได้รับรางวัลอ่ะเราไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าได้รับก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจแทนคุณวรรเสารุกคนด้วยอะไรงเงี้ยผมก็เพราะฉะนั้นผมก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับรางวัลนี้ไม่มยุดมาเลยมันก็คือแรงผลัดันเนาะในการทำเพลงของเราอะไรแบบกับรางวัลที่เราได้รับคือผมว่ามันไม่ใช่เป็นแรงผลัดันมันคือคือผลตอบแทนมากกว่ามันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้มาแล้วเราเหมือนเราเรามาเป็นตัวแทนหมู่บ้านของคุณวันเสารับอันนี้แทนล้วแบบ คุณบาสู้กทุกคนแบบภูมิใจกับมันอะไรเงี้ยจากการที่เราทํางานหนักมาตลอดอย่างเงีเ้ยนี่คือโบนัสของมันราวันนี้ไม่ใช่ของฉั่คนเดียวไม่ใช่เราแชร์มันกับอ๋อเราเราแชร์มันกับผู้ฟังเนาะที่บังเอิญผ,ผ่านก็มาฟังแล้วแชร์ให้เพื่อนเราแชร์มันกับทีมงานเนาะที่เขียนทุกคนแล้วก็อ่เราแชร์มันกับพี่ๆทุกคนที่ ชอบถ่ายคลิปไปลง <laughs> แล้วก็ใส่ใส่เพลงนี้อกไปแล้วแชร์มันกับทุกคนแหละที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพลงนี้เพราะฉะนั้นเราแชร์มันกับคุณันเสาวเราแชร์มันกับตัวเองอแต่ว่ามันไม่ใช่ของวันของเราคนเดียวแน่นอนอจริงๆปีนี้ตัวเจบเบงก็ไม่ไม่ใช่แค่นักร้องที่ได้รับรางวักะลการันตีมีผลงานการแสดงหลายอย่างเลยรเราคิดว่าเราแบบ ถึงจุดนี้ได้ไงเราไม่เคย,เค,ยคิดแอปคิดไหมว่าเราจะแบบเฮ้ยดังปึง้งเลยผมเคยพูดไว้ประมาณ3ปีที่แล้วว่าคือตอนนั้นที่ที่เหมือนแบบว่าเราทํางานซีรีส์แล้วแล้วเหมือนงานซีรีส์มันทําให้เรารู้สึกว่าเปลี่ยนไปในช่วงข้าคืนน่ะผมเคยพูดตัวเองว่าผมตามความรู้สึกไม่ทันกับเหตุการณ์เพราะาเหตุการณ์มันไปเร็วอันนี้มันไปเร็วขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีหนอนซอฟเลยมันก็เลยต้องค่อยๆเหมือนแบบว่าต้าหนักกับมันในแต่ละโมเมนต์ว่าเราผ่านในแต่ละจุดมาได้ไงในชีวิตเลยเออผมก็ค่อย ค่อยๆใช้ชีวิตมาโดยที่แบบว่าอยากให้ทุกๆมันสำคัญกับเราจริงๆไม่ใช่ว่าเราเดินเบอเลออกมารับรางวัลแล้วเรา,เราก็ง,งงว่ามันมีความหมายกับเราอย่างไรเลยนะเ,เพราะฉะนั้นทุกโมเมนต์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะถ้าสมมติว่าเราตายพวกนี้เราเราโอเคแล้วเพราะว่าเราคุ้มค่ากับมันแล้วเราเราได้ทําทุกสิ่งที่เราอยากทําตามถึงแม้ว่าวันนี้มันจะทําตามเหตุการณ์ไม่ตามมาันมั่งความรู้สึกอะไรเนงะี้ย แต่เรารู้อยู่เสมอว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดปีหน้าก็จะแมสกว่านี้เนาะ,ะไม่รู้ครับแมสไม่แมสไม่ใช่เรื่องที่ผมแบอบกว่าต้องไปใส่ใจส,ใส,สิ่งที่ควรใส่ใจคือผลงานอย่างเดียวอโอเคจา้าขอบคุณที่บาถ่ายรูป